ดูดวงชาวราศีกุม ดวงขึ้นแล้วขึ้นอีก ดวงนี้ห้ามด่าดวงชะตาจะแปะนะครับดวงชะตาจะเปลี่ยน พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายห้ามว่าใครวาจาสิทธิ์เกิดขึ้น นะครับผมและว่าแล้วตัวเองจะนะครับอาจจะร่วงลงมาก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่เงียบๆนะครับอยู่ให้เป็นดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน นะผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งการไล่ล้ำสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งเอ็มเพส โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาตกตำแหน่งนักรบ กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ด้วยบุญกุศลวาสนามีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่าย ได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงได้พัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนามีดดาบลงมาปักเต็มหลัง รับโชคชะตาของท่านเหมือนโดนบีบบังคับให้มุ่งตรงไปข้างหน้าซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันได้มองการไกลได้ปรับปรุงได้พัฒนา ตกตำแหน่งสองเหรียญ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะผมการม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเมื่อถึงเวลาท่านฮึกเหิมในโชคชะตา นับ The Lover เกิดขึ้นในโชคชะตาธุรกิจการงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองเข้ามาเข้ามาเยอะแยะมากมาย เพื่อนเก่าสมัยเด็กเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ด้วยความจิตใจที่อ่อนโยนมากเกินไปจะทำให้ใครบางคนทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกเบื่อหน่าย การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาเข้ามาตกตำแหน่งการแกะสลักประดิษฐ์ประดอย นับสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นับการส่งมอบถ้วยทองโอกาสวงล้อแห่งวัฏจักร นะครับผม Ten Cup เกิดขึ้นนะครับท่านมีเกณฑ์ชะตาจะรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีเข้ามาแล้วตกตำแหน่ง The World ดวงแก้วมณีส่องแสงส่งถึงตัวท่านแล้วท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตา ครับคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจออัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองมาบารมีวาสนาท่านจะได้ริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน ครับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกว่าไม่อยากจะทำอะไรทั้งสิ้น นะผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งถ้วยทอง ชะตาชีวิตรับทรัพย์รับรับฟังดูดวงกับหมอพบต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้าน ทั้งในเรื่องของการงานการเงิน และความสัมพันธ์แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพและอารมณ์ที่อ่อนไหวควรใช้ชีวิตอย่างสมดุล และไม่เครียดจนเกินไปเพื่อให้สามารถรับมือกับความท้าทาย และใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่ การงาน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ ในการทำงานเป็นอย่างมาก มีโอกาสได้แสดงความสามารถ และได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าแต่ก็ต้องระวัดงอในเรื่องของการสื่อสาร และการทำงานเป็นทีม เพราะอาจมีความเห็นที่แตกต่าง หรือความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ควรใช้ความอดทนและความยืดหยุ่น ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และไม่ควรยึดติดกับความคิดของตนเองมากเกินไป สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ จะมีโอกาสได้งานที่ตรงกับความสนใจ และความถนัดแต่อาจ ต้องใช้ความพยายาม และความอดทนในการสมัครงาน ควรเตรียมเอกสารและผลงานให้พร้อมและฝึกฝนทักษะในการสัมภาษณ์งานเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้งานที่ดีและมั่นคง การเงิน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีรายได้ที่ค่อนข้างผันผวน มีทั้งรายได้ที่เพิ่มขึ้นและรายจ่ายที่สูงขึ้น ควรวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบและเก็บออมเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ไม่ควรใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับเงินจากการขายของเก่าหรือของสะสมแต่ควรตรวจสอบราคาและสภาพของสินค้าให้ดีก่อนตัดสินใจขาย และไม่ควรขายในราคาที่ต่ำเกินไปเพื่อให้ได้กำไรที่คุ้มค่าและไม่เสียเปรียบ การเรียน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมที่กำลังศึกษาอยู่จะมีความกระตือรือร้น และสนใจในการเรียนเป็นพิเศษ มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการแบ่งเวลาและการจัดลำดับความสำคัญ ไม่ควรใช้เวลากับกิจกรรมอื่นๆ มากเกินไปจนละเลยการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อจะมีโอกาสได้รับข้อมูลและคำแนะนำที่ดีจากรุ่นพี่หรือผู้ที่มีประสบการณ์แต่ควรตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดและไม่ควรตัดสินใจด่วนเกินไปควรเปรียบเทียบหลักสูตร และสถาบันต่างๆอย่างรอบคอบและเลือกเรียนในสาขาที่ตรงกับความสนใจและความถนัดของตนเองเพื่อเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในอนาคต ยอดค้าขาย ในเดือนนี้ชาวราศีกุมที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายจะมียอดขายที่ทรงตัวมีทั้งลูกค้าเก่าที่ซื้อซ้ำ และลูกค้าใหม่ ที่เข้ามาเพิ่มแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการแข่งขันและการตัดราคาควรรักษาคุณภาพสินค้าและบริการให้ดีและหาวิธีการส่งเสริมการขายที่แตกต่าง และน่าสนใจเพื่อดึงดูดลูกค้าและเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือขยายช่องทางการขายใหม่ๆแต่ควรศึกษาข้อมูลและวางแผนให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน และไม่ควรทำสัญญาหรือข้อตกลงที่ผูกมัดเกินไปเพื่อลดความเสี่ยง และรักษาผลประโยชน์ของธุรกิจในระยะยาว เลขนำโชค เลขนำโชคของชาวราศีกุมในเดือนนี้ได้แก่ สอง หก แปด และ สิบห้า ควรใช้เลขเหล่านี้ ในการทำธุรกรรมที่สำคัญ หรือการตัดสินใจครั้งใหญ่ๆ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จและความโชคดี เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ หรือได้ท่องเที่ยว ในที่ที่ไม่คุ้นเคยแต่ควรวางแผนการเดินทางให้ดีและไม่ควรประมาทหรือเสี่ยงอันตรายควรเลือกเดินทางในช่วงต้นเดือน หรือช่วงกลางเดือน และหลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงปลายเดือน หรือช่วงที่มีอากาศแปรปรวน หากต้องเดินทางไปต่างประเทศ ควรตรวจสอบเอกสารและวีซ่าให้เรียบร้อย และควรซื้อประกันการเดินทางไว้ด้วยเพื่อป้องกันปัญหาและค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด และควรระวังในเรื่องของอาหารการกินและสุขอนามัยเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคภัยต่างๆในระหว่างการเดินทาง สรุป โดยสรุปแล้วในเดือนนี้ชาวราศีกุม จะได้รับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆในหลายด้าน ทั้งในเรื่องของการงานการเงินการเรียนและการเดินทางแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพและอารมณ์ที่อ่อนไหวควรใช้ชีวิตอย่างสมดุลและไม่เครียดจนเกินไปวางแผนอย่างรอบคอบใช้ความคิดสร้างสรรค์และความยืดหยุ่นในการแก้ไขปัญหาและใช้เลขนำโชคในการเสริมดวง เพื่อให้สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้ด้วยดีและประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ตั้งใจไว้ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเข้าใจกันมากขึ้นระหว่างคุณและคนรักความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งและแน่นแฟ้นหนอยิ่งขึ้น เนื่องจากทั้งคู่จะให้กำลังใจ และสนับสนุน ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังสำหรับคู่รักที่กำลังมีปัญหาหากคุณละเลยหรือไม่ใส่ใจคู่ครองมากพออาจทำให้ความสัมพันธ์ถึงจุดแตกหักดังนั้นควรแสดงความรักและความเอาใจใส่ต่อคนรักอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักจะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ส่งผลให้บรรยากาศความรักของคู่รักชาวราศีกุม มีความสมดุล และกลมกลืนมากขึ้นเป็นโอกาสดีในการพูดคุยเรื่องสำคัญวางแผนอนาคตร่วมกันหรือแก้ไขปัญหาที่ค้างค้างมานานความเข้าอกเข้าใจกันจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณรู้สึกมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากกว่าการใช้เวลาอยู่กับตัวเองจะทำให้คุณได้ทบทวน และเข้าใจความต้องการของหัวใจตัวเองมากขึ้นอย่างไรก็ตาม ยังมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนพิเศษ โดยเฉพาะจากการเดินทางท่องเที่ยวการเข้าร่วมกิจกรรมตามความสนใจหรือแม้แต่การใช้แอปพลิเคชันหาคู่ แม้ว่าจะมีโอกาสได้พบคนถูกใจแต่อาจต้องใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้กันและกันพอสมควรก่อนที่ความสัมพันธ์ จะพัฒนาไปสู่ขั้นที่จะจริงจังดังนั้น ไม่ควรรีบร้อน หรือคาดหวังมากเกินไปให้ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายไปทีละขั้น เป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักของชาวราศีกุมจะเด่นชัดเป็นพิเศษ อาจมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตรัก คำแนะนำเพิ่มเติม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดสิ่งสำคัญ คือการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและความสัมพันธ์ อย่าละเลยการดูแลตัวเอง และการทำสิ่งที่คุณรัก ในขณะเดียวกันก็ควรเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจเข้ามาในชีวิต สำหรับคนมีคู่การสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพัน ส่วนคนโสดการใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเองและพัฒนาตนเองจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต โดยสรุปเดือนกันยายนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีกุมไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ที่มีอยู่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หรือการเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ในความรักขอเพียงใช้สติ และความเข้าใจในการดำเนินชีวิตคุณก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและพบกับความสุขในความรักได้อย่างแน่นอน